ในพิธีเข้าสู่แท่นรับรายงานแล้ว รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนหรือผู้แทนนะฮะจะเป็นคนกล่าวรายงาน ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานเข้าสู่แท่น รับรายงานครับ
กราบเรียนผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนสตรีศึกษาที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้า นายสุพจน์จตุโพหัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในนามผู้บังคับบัญชาและลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนสตรีศึกษา มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน กองลูกเสือโรงเรียนสตรีศึกษาจึงได้จัดให้มีการถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์ขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือเนตรนารีได้กระทำพิธีถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ สอง เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือเนตรนารีได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระองค์ท่าน สาม เพื่อเป็นการแสดงถึงความสามัคคีของผู้บังคับบัญชาและลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนสตรีศึกษา รวมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความร่วมแรงร่วมใจของกองลูกเสือโรงเรียนสตรีศึกษา ที่ได้มาร่วมในพิธีถวายราชสดุดีในวันนี้ พร้อมกันนี้ข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ประกอบพิธีและให้โอวาทแก่ลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาทุกท่านตลอดจนผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีถวายราชสดุดีในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ตองถอดหมวก ตอง นั่ง
พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา
ให้คนไทยรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน พระกิจ วิทยา ประสิทธิ์แสง กระจ่างแจ้งแจ่มพ้น สมสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราช ไม่คลาดเนอ
ใช่ครับแล้วต่อไปประธาน เอส พี กล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือเนตรนารีครับกราบเรียนเชิญครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารี และคณะลูกเสือ โรงเรียนสตรีศึกษา วันนี้พวกเราได้มาร่วมชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าและบรรดาเหล่าลูกเสือ ของโรงเรียนสตรีศึกษา ใคร่ขอ นำประวัติและพระราชกรณียกิจบางประการ เพื่อเป็นการ ย้ำเตือนความทรงจำของพี่น้องลูกเสือพอสังเกตดังนี้ทรงดำรงตำแหน่งรัชทายาท เมื่อมีพระชนมายุได้สิบสี่พรรษา หลังจากที่ได้ทรงศึกษาในประเทศแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งนับเป็นกองลูกเสือลำดับที่สามของโลก และกิจกรรมของลูกเสือ ก็เป็นที่เลื่องลือไปยังนานาอารยประเทศ แม้แต่กองลูกเสือของประเทศอังกฤษ ยังกราบบังคมทูลเชิญพระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ และขอพระราชทานนามกองลูกเสือนั้นว่า กองลูกเสือในพระบาทสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสยามมาจนปัจจุบันนี้ ขอให้บรรดาผู้กำกับ ลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย มีความวิริยะอุตสาหะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติสืบไป เนื่องในวาระวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่าน ข้าพระพุทธเจ้า และบรรดาเหล่าผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี คณะลูกเสือทุกคน ขอน้อมถวายสักการะในพระมหากรุณาธิคุณต่อดวงวิญญาณ ขอพระองค์ทรงรับทราบในกตเวทิตาคุณของบรรดาเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
ตรง ตรง ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ครับ